ทำเสา นะคะ ของแก้วมังกรไส้แดงของแม่มาลัยที่ส่งมาให้ อันนี้ครูปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ออกรากอากาศแล้วด้วยสามต้นนะคะ เราก็เลยมาปลูก แล้วก็ทำเสาให้เขาแล้ว เดี๋ยวจะเขียนป้ายไว้นะคะ แก้วมังกรสีแดงนี่ได้ดูดิอะไรคะเนี่ยกะลาสีเรือเหรอ
ผิดด้วยไฟผิด
น่ารักจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มัดผิดด้าน
ก็อันนี้เขาก็ทำมาแล้วอันนึงนะคะ ทุกคนนี่ เป็นโลงให้เขา เราไม่ต้องใช้เสาปูนหรอก เรามีเสาไม้แดงเราก็ทำได้ อันนี้ก็ไผ่ของเรานะคะ ส่วนอันนี้ก็คือล้อรถตอนนั้น ซื้อมาแล้วก็ตัดวงแล้วก็เก็บไว้นะคะ ก็ได้ประโยชน์อันเนี้ย มีเยอะเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยลงนะ เพราะว่าด้วยความน้ำเราน้อยเนาะ เรามีป่าแต่บางทีน้ำมันก็ไม่พอบางปี เราก็เลยต้องมาเน้นปลูกพืชแบบเนี้ย ที่ใช้น้ำน้อย อันนี้ก็ขอบคุณคุณชายนะคะ นี่ตั้งเสาเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอจังหวะที่เขาให้ถึงกันแล้วเราก็ค่อยเพิ่มความยาวไปค่ะ วันนี้เรามาปลูกแก้วมังกรสีแดงกันนะคะ ต้นเสาเสร็จแล้วรายงานความคืบหน้าเราก็ปลูกง่ายๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เขายังไม่ต้องการดินปุ๋ยอะค่ะ เราก็ลงให้เขาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอจังหวะเขาแตก เขาแตกนี่ออกมา เราค่อยนี่ อันเนี้ยทิ้งไว้ให้เขาออกรากอากาศแบบนี้ค่ะ เพราะว่าต้นไม้ธรรมชาติอะถ้าเราปลูกเลยอะมันอาจจะตายได้ แต่ว่าตรงเนี้ย เราก็ให้เขาเกิดรากอากาศแล้วเราก็เอาลง แล้วก็มาพิงไว้เงี้ยค่ะ แล้วก็กบ เดี๋ยวพอเขาแตกอันใหม่อ่ะ มันก็จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้ว่าเขาโตแล้วเราค่อยมาใส่ปุ๋ย เพราะตอนนี้ถึงใส่ปุ๋ยไปเขาก็ยังกินไม่ได้หรอกค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทิมอีกสองต้นนี้คือการปลูกแก้วมังกรง่ายๆของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นนี่ แล้วก็ไปเกาะตรงนี้นะคะ ท้องฟ้าสวยมากค่ะทุกคน ฝนตกปรอยๆนี่คุณชายทำให้สองเสานะคะ โอเค ทำวันละนิด บ๊ายบายดีค่ะพ่อ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เก่งมาก